ท
พี่ชื่อเดอะวิสกี้ไซส์อะนะ
ี เออ
มาดิเหี้ยหนึ่งหนึ่งกันศาสตร์
มาดีเฮียเดี๋ยวกูสร้างหมวดก่อนเอาหมวดไหนเฮียหนึ่งหนึ่งเลยวะหนึ่งหนึ่ง
หนึ่งหนึ่งดิวะ
เชี่ยมาดี
ก๊อตเหรอเอาว่ะไม่อยากหนึ่งหนึ่งกับผู้เล่นใหม่เหรอ
หนึ่งไอสัตว์ได้ได้เฮียแบบไหนนี่วะแบบสว่างสว่างอะแบบซามูไรซามูไรเลยวะ
เย่ ดีสมัยเขาตีกันเขาตีกันตอนเช้าเหอะ
เชี่ยซามูไรตีกันตอนเช้าเหรอ
มีแต่สมัยผิวสีเท่านั้นแหละที่ตีกันตอนกลางคืนน่ะ
เชี่ยหนีแก กูจะเบียวแล้วนะ
เอ๊ะเพลงดาบโง่ๆของแกเนี่ยจะมาสู้กับเพลงดาบชิบุเรโซเอ็นได้ยังไงเรา
ไอ้เหี้ยนี่มันแบบแมปโดมิเนียนว่ะ ไอ้เหี้ยกูสร้างผิดว่ะโมซาร์ท
อะไรไม่รู้จัก มาลูกกระจอก
ไอ้เหี้ยมาดิใครรู้ว่าจ็อกเหรอไอ้เหี้ย
<laughs> มาลูกกระจอกิไอ้
มาด
เยอะไหนวะเหี้ยมาเจอกับเวลหนึ่งนะ เหี้ยดาบแม่งแม่งคนละระดับกันเลย
เหี้ยดาบกูอยากกินเลือดมึง ดูด้วยโมซาร์ทดาบพี่ดาบแดงนะโว้ย
มึงดาบแดงกูดาบคุณสนิมมาดิเหี้ยมึงโดนฟันบาดทะยักแน่ไอ้สัตว์
ขอดูดิพี่ไอขอดูดิ
มาดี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 
เดี๋ยว ไหลไหลหน้าจอก่อนไหลหน้าจอดิ
อะไรนะมีคนอยากดูเหรอ
ไหลเออ
เหี้ยมาดี
มาความยัง
โมซาร์ทมึงดูดาบกูดาบกูสีแดงด้วยเห็นปะ มันมี story นะเว้ยดาบเนี่ย
เออดาบกูคุณสนิมอ่ะ
นี่ดาบกูแดง
ดาบกูคุณสนิมอ่ะ
อยากฟังดาบกูก่อนวะ ดาบกูมี story นะเว้ย
มาดิมา ยังไง
เชี่ยดาบกูอ่ะมันเป็นอย่างนี้
เอ้ยเอ้ย
ยันเลยสิมาเซน ไอ้เหี้ยมันกอด อืมโยสกิง
ว้า
หมดสัตว์อืม มึงจะไปไหน
อุ้ยเหี้ยเมื่อกี้เหม่ออยู่
อืม อ้า อ้า
<laughs> มึงเจอดาบกูสนิมกูไอ้ควาย
เขาเรียกว่าอ่อนให้ก่อย
เอาให้แบบตายใจใช่ไหม
อืม
เฮียใช้ skill ยังไงวะพี่บอกผมหน่อยสิ
เยี่ยมันก็มี combo อ่ะ กดกด
ไม่ได้ดูเลย
เฮียมันกด อี ซี กด อี ซี กด อี ซี แล้วมูโอ้ยเฮียมึงแม่งมึงไอ้เฮียนี่ไอ้เฮีย
<laughs>
นี่มึง โอ้ โมซาร์ทโอ้ยโอ้ย มึงหลอกกูไอ้เหี้ย
หรอกพี่พูดเองไม่ใช่เหรอสู้ไม่มีสัจจะในมือสมุไรอะ
ไอ้เหี้ยไม่มีสัจจะพ่อมึงกดถามหามูเซตไอ้เหี้ยมึงก็ตีกูอย่างเดียวเลยคุยถอก
ผมถามว่ามันมี skill ยังไง
ไอ้เหี้ยมึงกดดูมูเซตของมึงนี่ดิคุยถอกเอ้ย
ผม
กูแค่อ่อนให้กด
เชี่ยบังใครวะบังใครวะ
หนีเหรอ อืม ไอ้เหี้ยโมซาร์ทไม่ อ้า
ไม่เห็น
อ้า
โอ้โหกดตีกดตีธรรมดา
ไอ้เหี้ยโมซาร์ทมันตีมันไม่พักเลยไอ้เหี้ยคุยถก
ประสบการณ์กี่ชั่วโมงนะ
เดี๋ยวก็ไปดู
เจอประสบการณ์ห้านาที
ร้อย
ประสบการณ์เจ็ดร้อยสิบเอ็ดชั่วโมงไอ้สัตว์มาดิคุยเอ้ย
แพ้ห้านาทีควาย
เอาใหม่
พี่ไปเล่น
โอ้โห
พี่ พี่ไปเล่นตอนไหนมาเจ็ดร้อยชั่วโมงอะ
กูกูเล่นตอนเด็กไอ้เหี้ย
โอ้ยเชี่ยเชน
กูเพิ่งโหลดมาเมื่อวานไอ้สัตว์ เหี้ยเอาใหม่ไอ้สัตว์เอ้ยเหี้ยแก้มือไหน
เหี้ยประสบ ประสบการณ์เจ็ดร้อยชั่วโมงเจอเด็กกระโปรงตบไอ้ควาย
เดี๋ยวกูโชว์ให้ดูไอ้เหี้ย กูโชว์ให้ดูเหี้ยเขาเล่นยังไงเหี้ย
อันนี้ดาบมิสตอรี่ไหมพี่
ไม่มีดาบสนิมเหมือนมึงอะ
ทำไมไม่ ไม่เห็นมีท่าประหารแล้วเคารพ ฟินิชชิง
มึงอยากเห็นใช่ปะได้เลยไอ้เหี้ย
เอ้ย นี่
ชิเนะ
อุ้ย
เป็นไง cancel
เฮ้ยมันหลอกได้ด้วยเหรอวะ
เหี้ยกูหลอกได้อะเป็นไง
อุ้ยโดนโดนด้วยเหรอโอ้โห
เอ้ย
อืมไอ้เหี้ยโมซาร์ท
นี่ นี่
นี
นี่
่
นี่
ดาบสนิมมันกัน
เฮ้ย โอ้
นี่มึง
ไอ้โม
หลบ
ตีกับผู้หญิงเนี่ยโม
เออ จะไปไหนอ
โอ้ยี
ไอ้เหี้ยโมซาร์ทมันไม่ไล่แต่แอคแท็กเลยไอ้เหี้ย เฮ้ยเหี้ยโมซาร์ทไม่ cancel animation เหี้ย อ้า
มุมมองมันดูยาก
รู้ทาง นี่ นี่เหนื่อยอะเหนื่อยอะ
โอ้ย
เหนื่อยอะเหนื่อยอะ
เดี๋ยวไปทำพี่อะไรเลย
เหนื่อยอะเหนื่อยอะ
โอ้โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเขากาดก่อน
เหนื่อยเหรอ เหนื่อยเหรอเฮ้ย นี่ เหนื่อยอะไปไหนอะไปไหน ไปไหนเออ
โอ้ยโอ้ย
ไปไหนเออเฮ้ยอ๋อ
เฮ้ย เดี๋ยว
จุบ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 
อุ้ยอุ้ยไม่ทัน
อื มจะไปไหนไอ้
อื้อ
What?
มาต้ามาอาราม
เป็นชื่ออะไรวะน่ะ
ไปไหน โมซาร์
ดิวเล่นอะไรวะดิว
เอา
ไม่ชื่อ
อยากเล่นอารามชิวๆคนตีนคนตีน
มาเดี๋ยวมาเดี๋ยวมาเดี๋ยวอารามอารามบอยมา
เดี๋ยวรอ
โยนเย็นจะแข่งไข่
ยาย
โอ๊ย
ยายกับโม
โมทำอะไรอ่ะพี่จะทำอะไรอ่ะ
กำลังเป็นซามูไรโตะกัน
อืมอื
โคตรเบียวเลยพวกสองคนเนี้ยอย่างเบียวอ่ะ
ม อืออือ cancel นี่
โอ้ย
เฮ้ยเมื่อกี้กัน
เป็นไง เป็นเป็นไงเป็นไง cancel อะ cancel อะ
อื้ออื้อ
พวกอย่างเบียวอะครับน้อง
เฮ้ยโหเหี้ย
นี่ เอ้ยยาย อี
อื
โอ้ยเฮ้ยนิดเดียว
มทำอะไรโมซาร์ทำอะไร
แม่งตอนแรกพลาดแม่งจะคิดว่าจะ cancel animation บริษัทดักทางไว้ก่อน
ๆโอเค
เชี่ยเปลี่ยนเป็น Warden ด้วย เหี้ย Warden บูด
มันเล่นตัวอะไรได้บ้างวะ อยากรู้
โหเลยโมซาร์ดาบกูมี story นะเว้ย
ยังไงพี่
ดาบกูอะเหี้ยมันมาตั้งแต่แบบ กูเข้าเล่นเกมนี้เนี่ยตอนแรกมันก็เป็นดาบสนิมเหมือนมึงนี่แหละแต่พอกูฟันไปเรื่อยอะดาบกูมันก็เรื่อยๆขึ้นเรื่อยๆไงแล้วพอหลังจากนั้นอะมันก็ล้างไม่ออกเว้ยมันเลยกลายเป็นดาบสีแดงโมซาร์ รู้ป่ะ
เป็นไงเบียวป่ะตัวอะไร
มึงบ่นเหี้ยอะไรล่ะเหี้ย
โอ้โหเหี้ยลอง
โคตร
skill อยู่เว้ย
แม่งอย่างเบียวจัดอ่ะ
เหี้ย มันเลยกลายเป็นเลคคาตานะไงแต่ แต่กูตั้งชื่อมันใหม่โมซาร์ชื่อที่ เหมาะกว่าเลคคาตานะรู้ป่ะชื่ออะไร
คืออะไรพี่
สมศรี
What the fuck ไม่น่าคาดหวังเลย
นี่อะไรนะคลิก
ไปเลยสมศรี
อ่า
ไปเลยสมศรี
อ่า
อุ้ย เมื่อกี้พี่เตะยังไงอ่ะ
spacebar ไปข้างหน้าแล้วกดคลิกเมาส์กลาง
ไปเลยสมศรี
มึงกดคลิกซ้ายค้างข้างในไว้มึงกดดู
โอเค
moveset ของมึงชาร์จได้นะไว้ Warden อ่ะ ชี้
เออเหี้ยหน้าเทาเลยว่ะต้า
มาตีมาตีมาตี
กูบอกแล้วว่ามึงจะเล่นได้ยังไงไอ้เหี้ยตัวไม่มีเนี่ย
โอ้ย อุ้ย
Rider Kick Rider Kick ลำดาบสองมือลำดาบลำดาบ
โอ้ย
ไอ้เหี้ยโดนกูดับโดนกูดับ
มึงไปซื้อตัวหมดอ่ะไอ้เหี้ยมึงจะเล่นสนุกอ่ะไอ้สัส
อืม
สุ่มให้เอาเผื่อเจอตัวดีๆเอา
เออเล่นเกม
เอ้ยไม่ซาลูเหรอ
เผื่อเจอตัวที่เล่นได้บ้าง สงสารว่ะ
มาตีนักดาบโมซาร์ท หลบ อื
เออ
ม อืมหัวจ๋าตัวลาก่อน
ไอ้เหี้ย
เหี้ย
อ่า nice
อุ้ย โอ้ชิต
<laughs> จะหนีไปไหนโมซาร์ท โอ้โอ้ เออ
โอ้โห
นี่หนีไปไหนโมซาร์ทเออ
อุ้ย โอ้ยสู้ไม่ได้เลย เอื้อเอื้อเอื้อ สวย แข็งแกร่ง
ฟั
เออเออเออห่วย
มีความสุขจริงๆเหี้ย ได้แกล้งเด็ก มีความสุขจริงๆ แก้มือว่าโมซาร์ทแก้มือว่าแก้มือว่าเดี๋ยวกูเล่นตัวไม่ไม่เป็นให้
อื้อหือ
อะไร
เอาเปล่า แก้มือว่าแก้มือว่า
ไม่จำเป็นดิ
โมซาร์ทว่าเนี่ยกูไม่ใช่คนธรรมดากูมีปีกไฟเหรอวะ
อุ้ยหลบจะโดน
ไม่กูมีปีกไฟนะโว้ย ทำไรอ่ะมึงทำอะไรอ่ะมึงทำอะไรอ่ะ
ทดสอบ skill ทดสอบ skill โอ้ชิต
อุ้ย
หนึ่งนะ
อุ้ย โอ้โห อะไรวะเนี่ย
ที่เราตัวเปิดคือมึง
ไม่เป็นกูเอฟเคแป๊บนึง
เนี่ยอะไรวะเนี่ย
เอเชีย มาดีมึงรู้จักว่า เซนจูเลียนพันน่ะ
เนี่ย
อุ้ย อุ้ย
ไม่ว่างไอ้สัตว์แป๊บนึงนะไอ้เหี้ย
ทำไมทำอะไรไม่ได้เลยอ่ะตัวเนี้ย พี่เคยอ่าน Solo Leveling Ragnarok หรือเปล่า
ทำไมวะ
การตายหนึ่งหมื่นครั้งอ่ะทำให้ฉันรู้วิธีดาบของแก
ไหนดีเดี๋ยวกูขอชิมหน่อยดิหนึ่งหมื่นครั้งของมึงอะ
ว่า
หืม หืม
เฮ้ย
หืม
เอาทำไมอ่ะนะ
ไอ้เหี้ยทำที่อะไรไม่ได้เลย
หืมหนึ่งหมื่นครั้งอะ
เอา หนึ่งหมื่นปี
เออ
เอาเนี่ย
อ๋อ อ๋อหนึ่งหมื่นครั้งไอ้เหี้ย
โอ้
เฮ้ย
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 อุ้ย
เฮ้ย
โอ้
แฟดยังโหดกระโดดไปเย็ด
ทรงจินโฮของฉันน่ะ ทำให้ฉันแข็งแกร่งเหมือนท่านพ่อทรงจินอู
ที่อะไรวะเนี่ย โคตรปัญญาอ่อนเลย
เบี้ยวเหรอเบี้ยวเหรอเบี้ยวเหรอ
มึงเบี้ยวไอ้สัตว์
เอาสัตว์ เอาดิ
นี่ตกไป
อุ้ย
นี่
ไอ้เหี้ยตกได้ด้วยเหรอ
เฮ้ยตาบอด
เอาดิเอาดิเอาดิ
อืม
ไม่เห็นรู้เรื่องเลยไอ้สัสให้กูข้าม tutorial มา
เปิดเพื่อนเปิด
มาดิ
ท่านรู้วิถีดาบแกหมดแล้ว
อืมอืม
ไม่ไหวเอา
อ้าว
อืมเห็นหมดเหรอเห็นหมดเหรอ อืมเห็นหมดเหรอ หมัดลูกผู้ชาย
โอ้โหื
อ ม
สี่สิบปี
วันพัน
ไม่ได้เลยวะ
อี <laughs>
สี่สิบปี
โอ้ยมัน cancel มัน cancel มัน cancel โอ้ย นี่อะมึง อ้าวเออเลย
<laughs>
เดี๋ยวมึงดู map ดิเยี่ยม map โคตรสวยอะ เนี่ยกูมีซากุระด้วยนะเว้ย มาสิ มาสิมาสิ ยึดโถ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 
โอ้โอ้โหยาวจังวะ โอ้
เจ๊เจ๊ อาจิกินาจู
กดมั่วใช่ไหมกู เฮ้ยเหมือนเลือดไหล
ติดเลือดไหลไง
เอ้ยเลือด
จู จู
โอ้
จู โอ้
โอ้โห
อุ้ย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  อาจารย์กินอะไร
โอ้ชิต
อืม
โอ้โหเยี่ยเร็วกว่ามากเลย เร็วกว่ามากเลยวะ
อุ้ยอุ้ย นี่ โดดถีบอืม
อุ้ย
อ่อนหัดนัก <laughs> มีความสุข <laughs> โอดาตานิชิวนี่
โอ้ โอ้ เกมแม่ง
โอ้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 
โอ้
โอนาตานิชิว
โอ้
โอ้ โอ้ โอนาตานิชิวเชี่ย
แม่งเลยเกลียดท้ายคลิปนี้ชิบหาย
โอด นี่เนี่ย โอนาตานิชิว โอ้ย นี่ตัวฉันแพ้ทางเฮนเซ่แล้ววะเนี่ย โอนาตานิชิวนี่เนี่ย โอ้ยเหี้ย นี่เนี่ยโอ้แต่ตอนนี้ชิว
เร็วมาก
โอ้แต่ตอนนี้ชิว
อุ้ย
นี่ไรเดอร์คิก โอ้แต่ตอนนี้ชิว ไรเดอร์คิกเอา
เกลียดไทยเหี้ยนี่ชิบหายเลย
อื
โอ้
ม เป็นไงสาวน้อยออกไปไอ้เหี้ยมันเป็นหนุ่มน้อยนี่ว่ะ เคนเซเลเวลหนึ่งอ่ะน่ากลัวมากมั้ง โมซาร์ทรู้จักคำว่าชิโนบิปะ
โอ้ชิต อุ้ย
<laughs> นี่ไงนี่ เฮ้ย เฮ้ยชิบหายแล้ว หนีหนี
โอ้ชิต
โอ๊ยโอ๊ย
อุ้ยโอ้โห ดาบก็สั้นตีถึงอีก
อื
มันวะ
ม <laughs> เยี่ยน หนีอ่ะหนีอ่ะหนีอ่ะไรเดอร์คิก
โอ้ชิต
พี่เล่นตู้ไปป่ะพี่
หนี โอ้โซยโอ้โซย อืม เยี่ยมโมซาร์ทนี่กูไม่เห็นนี่ไอ้น้องนี่ถามทำไมเปิดกาเบสไม่เห็นทำสักตาหนึ่ง โอ้โซอืม เฮ้ย
จบแล้วเหรอพี่ พี่ตา
อุ้ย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 
ตู้ไปป่ะพี่ มันได้รีบ
นี่แน่นี่แน่
ใช่แล้ว
นี่แน่ เฮ้ย
ชิวๆเหรอพี่
อ้า
โอเค
ชิด
นี่โอ้โซยโอ้โซยโอ้โซย โอ้โซย
โอ้ย
อืม
ไม่เอ้ย
โอ้โซย
โอ้โห โอ้สวยโอ้ย นี่มัน แม่งเร็วมากเลย
มันจะเร็วอะ เย้
รู้เลยว่าอยากแก้มือมาดิ
เอ้ ไม่เคยยอมแพ้ง่ายๆเลยอยู่แล้ว
กูได้ต่อยโมซาร์ทวะเฮ้ยมีความสุขเว้ยเหี้ยเด็กเปรตนี่กูอยากต่อยมานานแล้ว เชียโรจิมารู้เหรอ เชี่ยเพลงดาบอสรพิษ
เฮ้ยเชี่ย
เฮ้ย เฮ้ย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  เฮ้ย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 เฮียเฮียนี่ อ้า อืมอืม อยู่เธอจะชาซิง โอ้ อืมไอ้เจ้าโมซาร์ทเนี่ยตาแรกมึงแค่ฟุก
อืม
นี่แน่ เอาดาบกูคืนมาไอ้เหี้ย
เฮ้ยเชี่ยไม่ตายได้ไงวะ วื้อ
อืมอืม
เฮียตัวโง่ใช่ไหมพิษ
อืม โอ้ย
อุ้ยเร็วกว่านี้
อ๋อ อ๋อ เออเริ่มไม่ตลก ดาบสนิ ไอ้โม โอเคโมซาร์ทมันหนีไปแล้วเหี้ยกลับมานี่นะไอ้เหี้ยไอ้คน ยี่ มึงคือความอับอายของตระกูลไอ้เหี้ยหนีไปเฉยเลยคุยทอก เอาละฮะเป็นไงบ้างคลิปนี้สนุกหรือเปล่าก็จบไปแล้วสำหรับคลิปนี้นะฮะคลิปนี้ไม่ได้มีอะไรมาแกล้งโมซาร์ทเฉยๆมันไส้มันนะมันทำตัวหน้ามันไส้มาหลายคลิปเกินนะฮะ ก็ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจผมด้วยนะฮะเดี๋ยวคลิปหน้ามาทำเกมอะไร เจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบาย อย่าลืมกด subscribe ไลค์แชร์ให้ผมด้วย subscribe ไม่ทำให้ผมได้ตังค์เพิ่มแต่เห็นแล้วมันชื่นใจ